สวัสดีครับ พบกันในรายการพลังจิตสื่อกรรม ก็จะมาชวนสวดมนต์นะครับ พระคาถา พระฉิมพลีของแม่ชีบุญเรือนนะ ก็อย่างที่บอกครับนะ การสวดมนต์สำคัญครับ ถ้าเราทำทุกวันถึงจะดีกับเราครับนะ เอาละเริ่มกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะต้องต่อศีลห้าก่อนนะครับนะ โอมนะโมสักกะเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภทุติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภตาติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภ นะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนาชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนามภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนามภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนามภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามา มหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารี จะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาระโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาระโพมามาสัพเพชนาพหูชนามภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาระโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารี จะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาระโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโพมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามา โภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาพระโภมามา สัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะชารีติชิมภารี จมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาพระโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเม ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ถึงสมเด็จองค์พระปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสาวกทั้งหลายถึงแม่ชีบุญเรือนแห่งวัดอาวุธและไปถึง คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นับตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันไปถึง พี่ญาติพี่น้องวงวานนับตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันไปถึงคนเคยสมัครรักใคร่นับตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน ไปถึงท่านท้าวมหาพรหมเทพเทวาพรหมทั้งน้อยใหญ่รอบสากลจักรวาลไปถึงองค์อมรินทร์อินทาธิราชเจ้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อีกทั้งพระยายมราชจงเป็นสักขีพยานแห่งการสร้างบุญและขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับเอาบุญไปด้วยเถิดและขอให้ บุญนี้สำเร็จแก่ เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์เปรตสัตว์นรกสัมภเวสีเร่ร่อนอสุรกายสรรพสัตว์ทั้งน้อยใหญ่เพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายขอให้เป็นเหตุปัจจัยเข้าสู่พระนิพพานชาติปัจจุบันด้วยเถิด นะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับนะ นะอาจารย์ท็อปครับบารมีจอมเทพเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง เก้า ตามนี้ครับ และผมนะและอาจารย์โอนะครับได้ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าครับนะก็ไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับอืม